ยินดีต้อนรับกลับสู่การขับขี่ในชีวิตประจำวัน และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถที่ผสานสมรรถนะอันแข็งแกร่งเข้ากับความหรูหราทันสมัย นั่นคือ Isuzu Pickup DLX ปี 2026 รถกระบะรุ่นใหม่นี้โดดเด่น ด้วยบุคลิกที่โดดเด่น มอบความสะดวกสบาย และความทนทาน อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Isuzu แต่ยังคงความทันสมัยให้ความรู้สึก ล้ำสมัยมั่นใจและพร้อมสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากกว่าที่เคยไม่ว่าคุณจะต้องการรถที่ทนทานใช้งานหนักหรือรถที่ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลในชีวิตประจำวัน DLX ก็มอบความสมดุลที่โดดเด่น ตั้งแต่แรกเห็น สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับ DLX ปี 2026 คือดีไซน์ภายนอกที่ปรับปรุงใหม่ โดดเด่น ด้วยรูปลักษณ์ที่กว้างขึ้นขอบตัวถังที่คมกริบและส่วนหน้าที่ทรงพลังยิ่งขึ้นให้ความรู้สึกโดดเด่นบนท้องถนน ได้ทันทีกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดที่เพรียวบางขึ้น และกันชนที่เสริมความแข็งแกร่งทำให้รถดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความทันสมัยและความเรียบง่ายไว้ได้ Isuzu ต้องการให้รถรุ่นนี้ให้ความรู้สึกคุ้นเคย แต่ยังคงความทันสมัยไว้ ซึ่ง Isuzu ประสบความสำเร็จอย่างงดงามสัดส่วนยังคงใช้งานได้จริงแม้ในสภาพถนนในเมืองที่คับแคบและใช้งานขณะที่รูปลักษณ์โดยรวมให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่ารุ่นเก่า ภายใต้ฝากระโปรงรถกระบะ DLX ยังคงรักษาเอกลักษณ์ด้านสมรรถนะที่เชื่อถือได้ของ Isuzu ไว้ได้คาดว่ารุ่นปี 2026 จะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้แรงบิด และประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นออกแบบมาเพื่อการบรรทุกลากจูง และการขับขี่บนทางหลวงระยะไกลได้อย่างมั่นใจการควบคุมรถก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกันด้วยการ ปรับแต่งช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ทำให้ขับขี่ได้นุ่มนวลบนถนนขรุขระและมีเสถียรภาพมากขึ้น เมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูงสำหรับผู้ขับขี่ที่ใช้เวลาอยู่หลังพวงมาลัยเป็นเวลานานการปรับปรุงนี้เพียงอย่างเดียวก็สร้างความแตกต่างอย่างมาก ในด้านความสะดวกสบายและความมั่นใจ ภายในห้องโดยสาร Isuzu ได้ยกระดับความโดดเด่น ด้วยการออกแบบที่สะอาดตาและเทคโนโลยีที่ดีขึ้น วัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกหรูหราขึ้นเบาะนั่งรองรับได้ดีขึ้น และระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมกับคุณสมบัติการเชื่อมต่อที่อัปเดตตามที่ผู้ใช้ยุคใหม่ คาดหวังไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมือง หรือเดินทางไกลภายในห้องโดยสารก็ให้ความสะดวกสบาย และใช้งานได้ จริงคุณยังได้รับเทคโนโลยีด้านความปลอด